สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในครั้งนี้เนี่ยเหมือนเดิมครับเราจะเอาเจ้ายศขีดไปไล่ยิงผู้เล่นคนอื่นกันนั่นเองนะครับและหากท่านผู้ชมชื่นชอบวิดีโอนี้รบกวนกดไลค์ผมคนละหนึ่งไลค์หน่อยก็แล้วกันนะครับเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลางั้นเราตัดเข้าไปในเกมเลยก็แล้วกันนะครับ เอ่อคำถามเดียวเลยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมผมจะเล่นไหวหรือเปล่าวะเนี่ยผมยังไม่รู้เลยครับ เออเอาแล้วไงเอ็งโดนยศขีดเล่นเข้าให้แล้วครับเพื่อน หลังส้มมีแน่นอนครับท่านผู้ชม เออเป็นยังไงล่ะอยากจะห้าวกับ เอ เค ดีนะ เอาแล้วว่ะท่านผู้ชมเอาแล้วว่ะ โอ้ดูเหมือนว่าเกมนี้เราจะซวยแล้วนะเนี่ย
คำเตือน เวลาถูกติดตั้งแล้ว
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
เอา อุตส่าห์ยิงก่อนแท้ๆผมได้ assist ได้ยังไงวะเนี่ย ผมตัดให้ก่อนแล้วนะหนึ่งคิว เสียงเท้าโมงมีนะครับเพื่อน
Okay.
โอ้โหทำไมผมติดแสงบ่อยอย่างนี้วะเนี่ย อ่าเรียบร้อยไปก่อนแล้วครับหนึ่งคิวฝากเดินนำให้ผมทีครับเพื่อน เอาสิครับ เอ็งจะทำอะไรเพื่อนผมล่ะเฮ้อ ผมว่าเสียงเท้าข้างหน้าผมเนี่ยยังมีอยู่อีกนะครับ
Nice.
ให้ตายเถอะสุดท้ายแล้วเขาก็โหวตเราจนได้ว่ะ
ฉันทำอะไรให้เธอเคืองขุ่น
เอ้ยนี่ผมทำอะไรผิดนักหนาวะเนี่ยเขาถึงได้โหวตผมออกอย่างนี้วะเฮ้ย ตอนนี้ sniper ผมเล่นไม่ค่อยได้เรื่องแล้วครับท่านผู้ชมผมย้ายปืนหลักเลยครับ เอาดิเอาดิ เอาดิน้องน้องจะหนีไปไหนล่ะจ๊ะเฮ้อ อืมเน้นๆไปเลยก็แล้วกันครับ ศัตรูเขาเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นน่ะตอนนี้ผมไม่ต้องรีบแล้วครับ
ทีมของคุณ
ทำอะไรจ๊ะเฮ้อเอ็งคิดที่จะดันเข้ามาไวอย่างนั้นหรอ อ่าโอเคผมได้ระเบิดสูตรมาต่อเนื่องเลยครับ นี่เขาแค้นอะไรผมหรือเปล่าวะเนี่ยเขาโหวตผมไม่พักเลยอ่ะท่านผู้ชม
Excuse me, what?
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
โอเคแล้วก็ลั่นเข้าหัวไปเลยก็แล้วกัน เอ้ย ผมยอมตายเลยได้ไหมครับเนี่ย ตัดได้สวยเลยครับเพื่อน เพราะผมยิงเขาไว้เจ็บมากเลย ไอ้ตายเถอะ เอ็งคิดที่จะมาหยองอย่างนี้กับผมเลยเหรอวะเนี่ย อ่าเนี่ยผมออกมาตัดให้แล้วนะครับเฮ้ย นี่ตัวเปล่ายอมตัดให้เลยนะครับเนี่ย อ้ายผมเจอแล้วครับศัตรูคุง เราเสียเปรียบมานานแล้วครับท่านผู้ชม มันถึงเวลาที่จะต้องเอาคืนกับเขาบ้างแล้วครับ อืม ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะครับเพื่อน อยู่ไหนอีก อ่าเจอแล้วครับหนึ่งคน
Double kill. ภารกิจล้มเหลว
เออ มาก่อนแล้วครับหนึ่งลูก ระเบิดสูตรพี่ลงแหล่งตลอดไอ้น้อง เออ มาเพิ่มอีกหนึ่งคนครับท่านผู้ชม ถอยออกมาก่อนครับนาทีนี้เราไม่มีความจำเป็นต้องรีบครับ อ่า แล้วรอดักสวนยิงอีกทีนึง โอ้โหระเบิดลงแรงถึงตั้งสองคนแน่ อ่าผมตัด sniper ไปก่อนแล้วครับ ตัดได้สวยเลยครับเพื่อน เอ่อศัตรูเขาเล่นอยู่เอ่อเกิดเราครับท่านผู้ชม ค่อยๆย่องมาครับเสียงเท้าผมไม่หลุด ให้ตายเถอะเริ่มร้องกันต่อเนื่องแล้วละสินะ เอาแล้วเอาแล้วพอเกมจะพลิกศัตรูเขาเริ่มเดือดว่ะท่านผู้ชมตอนแรกเหมือนจะไม่มีอาการนะครับสุดท้ายก็มีอาการจนได้
ทีมของคุณพ่ายแพ้
สำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ